คือดิฉันเป็นนักผังเมืองดิฉันก็ทำอาหารไม่เป็น แล้วก็ถูกเชิญมาให้คุยเรื่องผังเมืองกับพื้นที่อาหารว่ามันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องยังไงมันเกี่ยวกับผังเมืองยังไง37 สไลด์เนี่ยดิฉันจะพยายามพูดใน10 นาทีนะคะ คือเรื่องของผังเมืองเนี่ยคุยกันมานานกับหลาย ๆ พื้นที่ที่มีโครงการหรือมีปัญหาเรื่องพื้นที่เกษตรจะอยู่ไม่ได้ หลาย ๆ คนก็บอกมันไม่เกี่ยวกันมันไม่เกี่ยวกันมันไกลตัวเอาโครงการมันออกไปให้ได้ก่อนเดี๋ยวผังเมืองอาจารย์ค่อยมาทีหลังไม่เป็นไรไม่ว่าก็ไม่ทำก็ไม่ว่ากัน แต่พอตอนหลังๆเนี่ยโครงการมันเข้ามาในหลายพื้นที่มากเลยรับโทรศัพท์ทุกวันว่าจะเอาโครงการเหล่านี้ออกไปได้ยังไง ในฐานะที่ดิฉันเป็น ดิฉันก็อยากจะบอกพวกท่านว่า เดิมผังเมืองก็ทำแต่ในชุมชนในเทศบาล แต่ตอนนี้เขาทำทั้งประเทศทำทั้งจังหวัด มันเป็นต้นน้ำของการที่เขาจะบอกว่า การใช้ที่ดินตรงนี้เขาจะให้ใช้เพื่ออะไรได้ อะไรไม่ได้ แล้วอะไรที่ได้บางอย่างที่เขาบอกว่าใช้ได้เนี่ยบางอย่างท่านบอกว่าท่านไม่เอา แต่กฎหมายเนี่ยมันบังคับ มันบังคับ มันยินยอมให้เขาทำได้ แล้วท่านจะทำยังไง เรื่องนี้พูดกัน2 วันก็ไม่จบ เพราะว่าผังเมืองมันมีตั้งแต่ระดับนโยบาย ซึ่งหลาย ๆ คนที่มันไม่เกี่ยวเลย แต่ตอนนี้มันเริ่มเกี่ยวแล้วก็เห็นผลแล้วด้วยว่ามันเกี่ยวยังไง มาจนถึงผังตามกฎหมายที่เห็นเป็นสีหลายหลายคนก็มองแต่ว่า สีม่วงไม่เอา สีม่วงไม่เอา แล้วสีเขียวมันดีจริงหรือเปล่า สีเขียวที่ใคร ๆ คิดว่ามันเป็นพื้นที่ปกป้องอาหารน่ะ มันลับมันลวงมันพรางท่านอยู่หรือเปล่า แล้วมาดูกันนะคะ อันนี้เป็นผังนโยบายยังไม่ได้บังคับตามกฎหมาย กรมโยธากำลังจะออกกฎหมายมาบังคับเป็นผัง 2006 ที่หลาย ๆ คนอยากเห็นก็เขียวนะ เขียวแต่เราก็จะเห็นว่ามันมีเส้นถนนพาดผ่านไอ้เส้นที่พาดผ่านมาแล้วจะเปิดสู่อาเซียนเปิดสู่อะไรทั้งหลายเนี่ย พื้นที่ไอ้ข้างถนนไอ้ที่ท่านเห็นเขียวว่ามันเขียวจริงหรือเปล่าในอนาคต เพราะว่าที่ท่านเห็นเขียวเนี่ยเขาบอกแล้วว่าในเขียวบางเขียวเนี่ยเขาจะทำอันนี้เขาจะเป็นฐานอุตสาหกรรมเขาจะทำท่าเรือเขาจะทำเปโตรเคมีเขาจะทำนิคมอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นภายใต้สีเขียวเนี่ยมันมีอะไรที่ท่านซ่อน มันมีอะไรที่เขาซ่อนอยู่ไม่ใช่ท่านซ่อนอยู่ แล้วท่านมองไม่เห็น ดังนั้นท่านจะไม่สนใจผังเมืองก็เป็นเรื่องของท่านดิฉันก็ไม่ว่า แต่ดิฉันต้องสนแน่เพราะต้องรับโทรศัพท์พวกท่านหลาย ๆ คนทุกวันว่าต้องไปเปิดสีเขียวดูว่ามันซ่อนอะไรอยู่ไม่ให้ วันนี้ดิฉันจะมาจุดไม่ขีดเท่านั้นนะคะยังไม่ลงรายละเอียด อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าพอสีเขียวแล้วพอเราพลิก พรมสีเขียวขึ้นมา เราก็จะเจอว่าภาคตะวันออกที่เขาบอกว่ามันเขียวเมื่อกี้มันเขียวนะคะเขาบอกว่าให้ทำเปโตรเคมีเหล็กยานยนต์กลั่นน้ำมันสารพัดภาคใต้มีโรงกลั่นมีเปโตรเคมี เพราะฉะนั้นสีเขียวที่ท่านเห็นว่าเป็นพื้นที่อาหารในแผนที่ที่เขาเชิญท่านไปรับฟังแล้วท่านบอกไม่เกี่ยวเนี่ย มันซ่อนอะไรอยู่แล้วในที่สุดสิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาถ้ามันเข้ามาแล้วท่านคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับพื้นที่อาหารท่านก็อยู่บ้านแต่ถ้าท่านคิดว่ามันเกี่ยวกับพื้นที่อาหารท่านก็ต้องไปดึงข้อมูลออกมาแล้วใช้สิทธิ์ของท่านตามกฎหมายที่ให้ท่านใช้สิทธิ์ในการที่จะเอามันออกไปเอามันออกไปได้หรือเปล่าดิฉันก็ตอบไม่ได้มันอยู่ที่ท่านมันอยู่ที่ข้อมูลหลายๆหลายๆข้อมูลที่เห็นเนี่ยมันก็น่าจะพอสู้ได้อยู่ ทีนี้นโยบายมันก็เริ่มจะเป็นรูปธรรมขึ้นมาให้เห็นว่าสีเขียวแล้ว พื้นที่อาหารมันจะอยู่ได้ไหมแหล่งอาหารทางทะเลที่ปากบาราเราเห็นแล้วว่าไอ้ผังที่บอกว่าเราจะเป็นพื้นที่เกษตรชั้นนำในอนาคต เราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลแต่มันดันเอาท่าเรือน้ำลึกเข้ามาไว้ที่ตรงนี้แล้วแล้วมันก็อยู่ในผังนโยบายจะทำยังไง ทีนี้มันก็มีทางเลือกอันหนึ่ง นี่พูดแบบเร็วๆเลยนะคะ คือผังเนี่ย ผังหนึ่งเนี่ยมันเขียว ผังหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวผังหนึ่งมันเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม แล้วมันจะเอายังไงกับไอ้ประเทศไทยตรงนี้มันจะเอาเขียวมันจะเอาอาหารหรือมันจะเที่ยวหรือมันจะเอาโรงงานมันมีทั้งสามผังอยู่ในผัง2006บังเอิญคนตัดสินใจนั้นไม่ใช่ท่านนั่งอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วคนที่ตัดสินใจในทำเนียบรัฐบาลอยู่ที่กระทรวงไหนเป็นกระทรวงใหญ่โครงการมาก่อนเงินไหนมาก่อนโครงการนั้นได้ไปดังนั้นสิ่งที่พวกเราคุยกันหลายๆหลายๆกลุ่มตอนนี้ก็คือในพรบสิ่งแวดล้อมนี่เป็นแนวทางทางกฎหมายอันแรกคือช่วยลงชื่อสนับสนุนในพรบสิ่งแวดล้อมฉบับประชาชนที่กำลังปรับปรุงแก้ไขเดี๋ยวจะมาให้ท่านเซ็นในเร็วๆนี้ว่าทางเลือกตรงนี้ท่านต้องเป็นผู้กำหนดว่าท่านจะเปิดประตูบ้านเอาสีอะไรมันเข้ามาในประเทศไทยอันที่หนึ่งทางเลือกอันที่สองผังนโยบายโครงการมันมาขึ้นแล้วจริงๆจากไอ้2 ล้านล้านเนี่ยค่ะและพื้นที่อาหารมันจะเป็นยังไงแล้วผังเมืองมันเกี่ยวตรงไหนนี่2 ล้านล้านที่ฉันมาจากศูนย์ราชการมาแล้วโครงการเห็นไหมคะตั้งแต่ อันนี้ดึงมาเฉพาะบางเรื่องนะโครงการเหล่านี้ถ้าท่านคิดว่าท่าเรือสงขลาปากบาลาแม่น้ำป่าสักสถานีขนส่งรวมถึงรถไฟความเร็วสูงมันมาแล้วมันไม่ได้ไปจอดอยู่ที่ทุ่งนาท่านท่านก็อยู่เฉยๆไปก็แล้วกันแต่จะให้ดูว่าแล้วมันจะเกี่ยวข้องยังไง มันเกี่ยวข้องอันนี้ข่าวจากหนังสือพิมพ์กรมโยธาพวกจะรื้อผังเมืองรับเมกะโปรเจกต์2 ล้านล้านเร่ง31 จังหวัดให้เสร็จภายใน1 ปี31 จังหวัดเนี่ยผังเมืองมันคุ้มครองท่านอยู่หรือเปล่าบางจังหวัดมันก็คุ้มค่ะบางคุ้มครองเราบางจังหวัดมันก็เข้าทางเขาเพราะฉะนั้น37 จังหวัดเนี่ยจังหวัดไหนที่มันเข้าทางเขาเนี่ยท่านต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์จังหวัดไหนมันเข้าทางเราคือพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันคุ้มครองเราอยู่คืออุตสาหกรรมมาไม่ได้ เราก็ต้องยืนยันทำยังไงเดี๋ยวให้ดู อันนี้ไม่ลงรายละเอียดให้เห็นว่าไอ้เดิมเนี่ยขอแก้9 จังหวัดพอ 2.2 ล้านล้านผ่านสภาพวกเอาไป31 จังหวัดยังไม่พอนะคะมันยังมีมากกว่า31ที่ไม่ออกมาในคำสั่งครม.แล้วค่อยๆขอแก้ไปทีละเรื่อง อย่างเช่นสงขลาขาสตูลจะรับแลนบริดจ์ ยกตัวอย่างให้เห็น อันนี้สตูลท่านเห็นว่ามันเขียวเลยนะสีตรงนี้สีเทาอนุรักษ์ป่าชายเลนตรงนี้มีหอยตะเภามีแหล่งปะการังสารพัดแต่จะทำเป็นท่าเรือข้างหลังท่าเรือคือพื้นที่พัฒนานิคมอุตสาหกรรมและคลังน้ำมันค่ะ พื้นที่อาหารท่านไม่ได้ใช้น้ำมันพวกนี้มาทอดปลาแน่นอนอันนี้เป็นตรังค่ะพื้นที่ตรังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่บอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอนุรักษ์แต่พวก อันนี้ผังเข้าทางห้ามโรงไฟฟ้าในพื้นที่สีเขียวเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะแก้ผังตรังหรือท่านที่จะสู้โรงไฟฟ้าอยู่ตอนนี้ ท่านต้องดันให้ผังอันนี้ออกประกาศเร็วๆค่ะเพราะว่าโรงไฟฟ้าสร้างที่จังหวัดตรังไม่ได้ถ้าผังเมืองอันนี้ประกาศ ชุมพรมันไม่เข้าทางเราค่ะ ท่านจะเห็นว่าสีเขียวของผังเมืองเนี่ยทำไมเขียวบางอันทำได้เขียวบางอันทำไม่ได้มาตรฐานเขามี แต่เขียวบางอันที่ทำโรงไฟฟ้าได้เพราะว่ามันมีใบมาจากใครก็ไม่รู้มาที่คณะกรรมการผังเมืองแล้วก็เอาโรงไฟฟ้าใส่เข้าไปในสีเขียว ที่ชุมพรจังหวัดที่มีผลไม้อร่อยเป็นบ้าเป็นหลังเนี่ยทำได้ตั้งแต่โรงเหล็กโรงไฟฟ้าโรงถลุงโรงไฟฟ้าได้ตั้งแต่ชีวมวลไปจนถึงนิวเคลียร์นะคะพื้นที่สีเขียวตรงนี้ก็ได้เขียวตรงนี้ก็ได้เขียวตรงนี้ก็ได้เขียวตรงไหนมันก็ทำได้หมดพื้นที่อาหารดิฉันก็ไม่รู้มันจะอยู่ได้ยังไงถ้ามันกำหนดแบบนี้เพราะฉะนั้น พี่น้องชุมพร ถ้าเขาไม่แก้ผังท่านต้องขอรื้อผังแล้วแก้ข้อกำหนดตรงนี้ อันนี้พัทลุงสีเขียวดันทำโรงไฟฟ้าได้ห้ามจัดแต่ห้ามจัดสรรเพื่ออุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสีเขียวในผังเมืองเนี่ยมาตรฐานเขามีนะคะเขาไม่ให้ทำหรอกพวกนี้แต่การที่ผลลัพธ์ออกมามันไม่เป็นมาตรฐานมันก็เหมือนกับไอ้พวกทั้งหลายที่เราเห็นในบ้านเมืองเราว่าทำไมสิ่งที่ไม่ควรเกิดมันไปเกิดในผิดที่ผิดทาง กฎหมายผังเมืองมีค่ะท่านเขามีมาตราหนึ่งให้ท่านขอให้เขาออกหลักเกณฑ์ว่าเช่นห้ามโรงไฟฟ้าถ้าผังยังไม่ประกาศที่ตรังขอให้กรมโยธาทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ออกหลักเกณฑ์คุ้มครองกฎหมายกำหนดไว้อยู่ที่ว่าเขาไม่ทำนาฬิกาเตือนยังไม่10 นาทีนะคะ7 นาทีที่ฉันตั้งไว้ อันนี้เป็นที่ระยองค่ะในระหว่างที่ผังไม่ประกาศเนี่ย ผังตรงนี้มันม่วงไปแล้วแต่ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามจัดสรรเพื่ออุตสาหกรรมตอนนี้ บริษัทไม่ขอเอ่ยชื่อเดี๋ยวมันฟ้องมันก็จะมาเพราะผังยังไม่ประกาศเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องระยองเขาก็ทำว่าขอให้กรมโยธาทำหน้าที่ตามมาตรา 15 วงเล็บ 3 ของพรบผังเมืองแต่เขาไม่ทำศาลปกครองก็ยังมีศาลปกครองก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือใช้ในเรื่องของมาตรการคุ้มครองพื้นที่สิ่งแวดล้อมอันนี้สระบุรีเนี่ยระหว่างที่รอประกาศเขาคุ้มครองว่าโรงไฟฟ้ามาไม่ได้นิคมอุตสาหกรรมมาไม่ได้นะ พี่น้องไม่ฟ้องศาลปกครองขอให้กรมโยธาเนี่ยทำหน้าที่ตามมาตราที่บอกไปเก้ออกหลักเกณฑ์ว่าห้ามโรงไฟฟ้าเพราะว่าผังอันนี้ก็ห้ามอยู่ผ่านการรับฟังแล้ว เขาก็ไม่ออก จนกระทั่งโรงไฟฟ้าได้ใบอนุญาต พอโรงไฟฟ้าได้ใบอนุญาตปุ๊บศาลก็ตัดสินแม่เอ้ยศาลปกครองไม่รู้จะใส่เสื้อสีอะไรไปประท้วงที่หน้าศาลปกครองศาลก็บอกว่ายกฟ้องคดีนี้ไปเลยเพราะว่าโรงไฟฟ้าสร้างแล้วก็ตอนที่เขายังไม่สร้างเนี่ยเขาขอให้ท่านใช้คำสั่งขอให้เขาออกมาตรการคุ้มครองท่านก็ไม่ออกคำพิพากษามาสักทีตอนนี้สีเขียวตัวนี้มันก็มีรอยด่างไว้โรงไฟฟ้านี่มันสร้างขึ้นมาแล้วแล้วยังไง พี่น้องก็ต้องใช้อีก มาตราหนึ่งค่ะ คือผังเมืองเขาบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่ย้อนหลัง แต่ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันขัดกับสาระสำคัญของผังเนี่ย ขอยกเลิกได้ตอนนี้สระบุรีกำลังทำเรื่องนี้วัดใจศาลปกครองวัดใจกรมโยธาค่ะว่า เขาเขียนว่าพื้นที่สีเขียวห้ามสร้างโรงไฟฟ้าแล้วโรงไฟฟ้ามันดันเกิดเพราะหน่วยงานไม่ทำหน้าที่พี่น้องบอกว่าเอาออกไป ขอยกเลิกเพราะว่าขัดกับสาระสำคัญซึ่งเป็นข้อห้ามจะดูว่าเขาจะมาว่าขัดสาระสำคัญไหมอันนี้เป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายมาตรา 27 วงเล็บ 2 ของพรบผังเมืองค่ะอีกอันหนึ่งก็คือเอาผังเนี่ยนะคะที่เขาบอกว่าห้ามไอ้นี่ห้ามไอ้นี่ท่านไปให้อบตเนี่ยออกข้อบัญญัติท้องถิ่นตามพรบที่มีไม่ว่าจะเป็นพรบทางทะเลพรบคุ้มครองอาคารพรบอะไรทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ที่ท่าศาลาก็กำลังทำอยู่นะคะที่เชฟรอนเนี่ยถอนออกไป เชฟรอนถอนโครงการแต่ EA ไม่ถอน EA ไม่ถอนที่ดินยังเป็นของเชฟรอนอยู่บนฝั่งเขาก็ออกข้อบัญญัติท้องถิ่นอันนี้เป็นตัวอย่างแต่นี่ไม่ใช่ท่าศาลา คือเอาผังเมืองที่มีอยู่ที่เขากำหนดเขตว่าสีเขียวตรงนี้ห้ามทำอะไรอย่างนี้มาจัดโซนแล้วก็บอกว่าไอ้ที่ผังเมืองห้ามเนี่ยอบตออกข้อบัญญัติห้ามนะ ใช้กฎหมายอื่นในทะเลก็ได้ด้วยพื้นที่บนอาคารห้ามทำอะไรเอาข้อมูลที่ชาวบ้านทำนี่แหละมาเป็นข้อมูลยืนยันว่าไอ้ตรงนี้มันมีดอนมันมีปลานะคุณจะเอาโรงไฟฟ้าหรือคุณจะเอาอะไรเพราะฉะนั้นข้อบัญญัติท้องถิ่นเป็นมาตรการอันหนึ่งที่จะช่วยท่านได้เวลาที่ผังเมืองไม่ทำหน้าที่สงขลาอันนี้นครศรีธรรมราช ใช่ คือกรณีของเชฟรอนนี่เขาบอกว่าตรงนี้มันห้ามที่เก็บสารอันตรายแล้วกรณีของเชฟรอนไม่รู้ที่ฉันเอ่ยชื่อได้เปล่าแต่นี่เป็นความจริงนะคือในข้อเท็จจริงบนฝั่งเนี่ยเขามีการเก็บวัตถุมีพิษแล้วก็สารกัมมันตรังสีเพราะฉะนั้นถ้าออกข้อบัญญัติห้ามกิจกรรมบนนี้บนฝั่งเนี่ยถึงผังยังไม่ประกาศพื้นที่บนฝั่งนี้บริษัทนั้นก็ใช้ประโยชน์เพื่อการนี้ไม่ได้ก็คุ้มครองเราได้อีกทางหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างว่าเอาผังเมืองมากำหนดเขต อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านกำลังจะทำอันนี้เป็นผังที่เข้าทางนะคะ ผังนี้รัฐบาลจะรื้อมาจาก2 ล้านล้านชัดเจนค่ะว่ารื้อสงขลารื้อสตูลรับแลนบริดจ์แต่พื้นที่สีเขียวของสงขลาเนี่ยแม้ว่ามันจะมีโรงแยกแก๊สกับโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นแล้วแต่โรงไฟฟ้าโรงใหม่กำลังจะมาท่าเรือกำลังจะมาผังอันนี้ยังไม่ประกาศแต่บอกว่าจัดสรรเพื่ออุตสาหกรรมไม่ได้ ทำโรงไฟฟ้าก็ไม่ได้แล้วทำไงมันรื้อออกไป เวลานี้ชาวบ้านก็ทำอย่างนี้ค่ะเอาข้อมูลที่เขาทำเรื่องทะเลเรื่องปลาเรื่องนกเขาทั้งหลาย แล้วทำเอกสารไปยื่นที่โยธายื่นที่ผู้ว่ายื่นที่กรรมการผังเมืองว่า ผังเดิมของท่านน่ะดีแล้วด้วยข้อมูลที่เราทำมายืนยันดังนั้นถ้าจะแก้ผังใหม่เราไม่ว่าแต่สีเขียวของเราห้ามโรงไฟฟ้า ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลของชาวบ้านแล้วเขากำลังจะทำนี่ค่ะทำออกมาแล้วเป็นร่างออกมาแล้วนะคะ และสีเขียวของชาวบ้านเนี่ยมันดีมากเลยเขาจะบอกเลยว่าเขียวตรงนี้เป็นเขียวนาเขียวตรงนี้เป็นเขียวป่าชายหาดแดงตรงนี้เป็นแดงนกเขาแดงตรงนี้เป็นแดงตลาดปลาดังนั้นผังของชาวบ้านเนี่ยชัดดิฉันก็เลยอยากจะบอกว่าที่ใครๆบอกว่าโลกนี้มันสิ้นโลกมันไม่สิ้นหรอกค่ะนอกจากว่ามันสิ้นคิดแล้วอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือว่าเราจะไม่ทำอันนี้นะคะกลุ่มจนะเพิ่งคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าเขาจะทำตรงนี้หมดเวลาพอดีค่ะ10 นาทีดิฉันก็อยากจะบอกว่าเศรษฐกิจสีเขียวสีฟ้าสีอะไรทั้งหลายเนี่ยผังเมืองจะเป็นต้นทางและถ้าท่านใช้สิทธิ์ในการเอาข้อมูลดันเอาสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปยันเอาสิ่งที่ดีเอาไว้เนี่ยก็จะช่วยท่านได้ถ้ามีข้อมูลตรงนี้ข้อมูลอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหลักฐานอันหนึ่งที่จะใช้ในกระบวนการทางศาลปกครองด้วยขอบคุณค่ะ10 นาทีพอดีค่ะ